การที่เราไปวิจารณ์หรือดูถูกบททดสอบของคนอื่นอ่ะอันตรายมาก มันไม่ใช่เรื่องของการนินทาอย่างเดียว ลองมาฟังแล้วลองเช็คกันดูนะคะว่าเรากำลังทำแบบนั้นอยู่ไหม สมมติว่าเรา อ่า เรามีคนที่รู้จักเป็นมุสลิมด้วยกัน เราเห็นเขาไปเป็นหนี้เป็นสิน เห็นคนมาโพสต์ทวงหนี้หรือใครมาทวงหนี้ที่บ้านเขา แล้วเราก็คิดในใจ หรือพูดกับคนข้างๆ โอ้โห เป็นไรมากปะเนี่ย ไปเป็นหนี้เขาไม่เหนื่อยบ้างหรือไง คนมาทวงก็ไม่ยอมใช้หนี้เขา ทำขนาดนั้นได้ยังไง ทำไมต้องไปกู้หนี้ยืมสิน สิ่งที่บอกว่าอันตรายก็คือ นั่นคือบททดสอบที่เขากำลังเจออยู่ แล้วเราก็ไปวิจารณ์บททดสอบของเขา เขาอาจจะกำลังต่อสู้ในแบบของเขาอยู่ กำลังรับกับบททดสอบนั้นอยู่ เราไม่ช่วยเขา เราอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องไปพูดถึง เพราะคุณก็มีโอกาสโดนทดสอบอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน แล้วถ้าเราโดนมั่งอะ เคยโดนมาก่อน และเห็นคนรอบๆตัวโดนมาก่อน จึงเอาออกมาพูด มันชัดเจนมากๆ การที่เราไปวิจารณ์ แม้แต่เราไม่ได้ไปนินทาเขาให้ใครฟังก็เถอะ แต่เราเอามาคิด เอามาแบบไม่ชอบเลยอะ นี่เป็นศิลทำตัวแบบนี้ อย่างนู้นอย่างนี้ แค่นั้นอะ เราก็โดนทดสอบได้เช่นกัน มีหลายๆเรื่องที่ ที่เราโดนเองด้วย แล้วหลายๆคนโดน แล้วเราก็สังเกตของเราเนาะ สิ่งที่เขามาพูดกับเราเขาโดนเอง สิ่งที่เขามาว่าคนนี้กับเราเขาโดนเอง อย่าไปดูถูกหรือวิจารณ์เขาเลย เพราะเรามีโอกาสโดนทดสอบสิ่งนั้นทุกเมื่อ เราไม่ได้บอกว่าเราพอดีเดไม่ ไม่ทำแบบนั้น อย่างน้อยคือจะได้รู้ตัวไหวตัวทันเวลาที่
เราเผลอไปทำแบบนั้น